สวัสดีวันนี้กับพืชสีเขียวที่เห็นใบยะนางซึ่งขึ้นอยู่ริมทางและหลายบ้านคุ้นเคยในการนำมาทำอาหารค่ะในใบยะนางมีข้อดีและมีวิตามินที่ช่วยทำให้ร่างกายที่เกิดปัญหาโรคไตเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งค่ะและยังมีคลอโรฟิลล์ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยทำให้ผิวพรรณสวยมนบอกเลยว่าวันนี้กับสูตรดีๆที่มนจะแนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคทั้งหลายที่มนกล่าวมาข้างต้นฟังกันให้จบแล้วนำไปทำตามทำกินทำทานเป็นประจำดีจริงค่ะ ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยเลือกใบยะนางค่ะซึ่งมีความเขียวความสดสะอาดไม่มีสารเจือปนล้างสะอาดเรียบร้อยส่วนใบหมาดๆไม่ไหม้แบบนี้ไม่แนะนำให้นำมาใช้นะคะเลือกวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพนิดนึงและใบเตยค่ะใบเตยปริมาณ 1-3 ใบหลังจากนั้นเราก็จะนำวัตถุดิบที่ล้างเรียบร้อยแล้วหั่นเพื่อให้ง่ายต่อการปั่นการบดละเอียดนะคะบางบ้านถ้าไม่มีเครื่องปั่นแนะนำให้โขลกได้เลยโขลกส่วนผสมรวมกันและผสมน้ำได้นะคะแต่วันนี้มนแนะนำด้วยวิธีการปั่นก็ใส่โถปั่นได้เลยค่ะนำวัตถุดิบทั้งหมดใส่โถปั่นและตามด้วยน้ำปริมาณ750 มล.ค่ะกะประมาณได้นะคะให้ท่วมวัตถุดิบที่เรานำใส่ไปได้โดยประมาณหลังจากนั้นเราก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดและนำมากรองแนะนำให้กรองด้วยกระชอนตาถี่ๆหรือผ้าขาวบางนะคะกรองเพื่อแยกน้ำและกากออกจากกันหลังจากที่กรองเป็นที่เรียบร้อยมนแนะนำให้นำน้ำที่ได้แช่ตู้เย็นประมาณ 10-15 นาทีก่อนทานค่ะและเราก็จะได้ปริมาณและหน้าตาของน้ำคลอโรฟิลแบบนี้เลยนะคะหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไปแล้ว15 นาทีมนก็นำมาแบ่งใส่แก้วในปริมาณประมาณ1แก้วกาแฟและแนะนำวิธีการทานค่ะมนแนะนำสำหรับคนที่จะทานเพื่อขับสารพิษออกจากร่างกายบีบมะนาวลงไปประมาณ1ซีกเติมลงไปเพื่อเร่งนะคะให้คลอโรฟิลที่ได้จากใบยะนางเนี่ยไปช่วยในการขับพิษออกจากร่างกายสูตรนี้ดีจริงนะคะใครที่เนี่ยทำกินทำทานทุกวันแล้วดีจริงค่ะสามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคไตได้ดีส่วนคนที่คิดว่าทานแล้วทานลำบากทานยากไปอีกอยากจะลดอาการเหม็นเขียวแนะนำให้เติมค่ะน้ำผึ้งปริมาณ 1-2 ช้อนชาหลังคนให้เข้ากันแนะนำให้ทานทันทีสดๆแบบนี้ดีจริงค่ะทานทันทีส่วนน้ำที่เหลือแนะนำให้ใส่ขวดปิดฝาใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้ประมาณ 1-3 วันเกินนั้นแนะนำให้ทิ้งไม่ต้องเสียดายช่วงเวลาที่แนะนำในการกินการทานน้ำสมุนไพรคือช่วงเวลาก่อนมื้ออาหาร 5-15 นาทีช่วงเวลาท้องว่างทานปริมาณนี้นะคะประมาณ1แก้วแบบนี้ค่ะถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าหืนมันเข้มข้นเกินไปก็ลดปริมาณของใบยะนางลงค่ะช่วยได้จริงสำหรับคนที่มีปัญหาโรคไต เบาหวาน ความดัน ไขมัน และคนที่เป็นโรคมะเร็งช่วยกำจัดช่วยลดปริมาณ ช่วยทำให้หลายๆคนที่มีปัญหาของโรคดีขึ้นนะคะ สมุนไพรไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาได้ดีที่สุด แต่การดูแลสุขภาพด้วยการกินแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหาย เวลาทานไปแล้วไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องยาวนาน ควรจะมีเวลาในการพักบ้างนะคะ และไม่ควรทานปริมาณที่มากเกินไป หวังกับสาระทุกๆคลิปสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ คนที่มีปัญหาโรค อยากจะให้หลายๆคนหมดปัญหาไปด้วยการกินเพื่อเป็นยาค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มนสำหรับทุกๆคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ